เจ้าหญิงกับพลังแห่งดวงดาว การครั้งหนึ่งในอาณาจักรสตาไลอาณาจักรที่ตั้งอยู่ใต้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวที่ส่องสว่างเจ้าหญิงชื่อว่าลูมิน่าเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์และมีความฝันที่จะนำแสงสว่างและความสุขมาสู่ประชาชนของเธอ วันหนึ่งอาณาจักรสตาไลตกอยู่ในความมืดมิดเมื่อดวงดาวทั้งหมดในท้องฟ้าถูกพลังมืดดูดกลืนไปประชาชนต่างวิตกกังวลและสิ้นหวังลูมิน่ารู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยอาณาจักรของเธอ ลูมิน่าได้ยินตำนานเกี่ยวกับผลึกดวงดาวที่มีพลังในการฟื้นฟูแสงสว่างและทำลายพลังมืดผลึกนี้ถูกเก็บรักษาไว้ในหอคอยสูงที่ตั้งอยู่ในป่าลึกเธอตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาผลึกดวงดาวและนำแสงสว่างกลับคืนสู่อาณาจักร ระหว่างทางลูมิน่าได้พบกับเอสตรานักปราชญ์ที่มีความรู้เกี่ยวกับดวงดาวและเวทมนต์เอสตราตัดสินใจช่วยลูมิน่าในการเดินทางเพื่อตามหาผลึกดวงดาวพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งป่าทึบที่เต็มไปด้วยอันตรายและภูเขาสูงชัน เมื่อมาถึงหอคอยสูงพวกเขาพบกับเงามืดที่คอยขัดขวางการเข้าไปในหอคอยลูมิน่าและเอสตราใช้ความกล้าหาญและเวทมนต์ในการต่อสู้กับเงามืดและสามารถเข้าไปในหอคอยได้ภายในหอคอยพวกเขาพบกับผลึกดวงดาวที่ส่องแสงสีทองลูมิน่าหยิบผลึกขึ้นมาและอธิษฐานด้วยใจที่บริสุทธิ์ ทันใดนั้นผลึกดวงดาวเริ่มส่องแสงเจิดจ้าและปล่อยพลังแสงสว่างไปทั่วอาณาจักรดวงดาวกลับมาส่องแสงบนท้องฟ้าอีกครั้งประชาชนในอาณาจักรรู้สึกถึงความหวังและความสุขที่กลับคืนมา เมื่อลูมิน่าและเอสตรากลับมาถึงอาณาจักรประชาชนต่างยินดีต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นพวกเขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตของพวกเขาเจ้าหญิงลูมิน่าได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญความบริสุทธิ์ใจและการทำดีเพื่อผู้อื่นเป็นสิ่งที่มีพลังมากที่สุด จากนั้นเป็นต้นมาอาณาจักรสตาร์ไลท์ก็ยังคงเป็นสถานที่แห่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองเจ้าหญิงลูมิน่าปกครองอาณาจักรด้วยความเมตตาและความยุติธรรมและเธอยังคงทำความดีเพื่อประชาชนและดวงดาวให้คงอยู่ต่อไป